เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็น interface เสียงปุ๊บ <laughs> ก็ต้องจูน system ได้โดยสิ เพราะว่า MR ทำได้ ใครอยาก mix ให้เร็ว สิ่งที่เราต้องมีคือ นี่ครับ นอกจากจะเอาไม้เรียวไปตีมือนักร้องแล้วเนี่ย ก็คือเราก็อาจจะใช้พวกนี้มาช่วยได้อ่ะถ้าแบบง่ายที่สุดเลยก็คือ the DJ ของเราเนี่ยแหละครับ ยังอยู่กับ DiGiCo ยานลูกตัวนี้อยู่ครับ S21 EP ที่แล้วเนี่ยผมบอก tip trick ต่างๆ ในการ set up วิธีการต่างๆ ของเมนูต่างๆเนี่ยนะครับที่จะเอาไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกหรือว่าจะเป็นการ set Matrix หรือ Channel Flow อะไรต่างๆ วันนี้เราจะลองเอาสิ่งที่ผมบอกเหล่านั้นเนี่ยลองมา apply ดูในบางอย่างนะไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าผมไม่ได้ใช้กับงานไลฟ์ตอนนี้อยู่ในห้อง ผมจะใช้เป็นวิธีการต่อเชื่อมแล้วกัน ก็คือวันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ก็คือใช้มิกเซอร์ตัวนี้เป็น interface เสียงอีกแล้ว เคยทำกับ MR ตัวจ้อยร่อยไปแล้ว ดูซิว่ายานลูกแบบ DiGiCo S21 นี่จะทำได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับ การใช้มันเป็น interface เสียงเนี่ยมันมีประโยชน์หลาย ๆ อย่าง คือเราสามารถเอามาทำเป็น virtual sound check ก็ได้ คือในลักษณะที่เวลาที่เรามีวงที่เราเอาไปทัวร์กับเขาเนี่ย เราสามารถเข้าห้องซ้อม record สิ่งที่เขาเล่นเพลงต่างๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ playback ออกมา แล้วก็สามารถซ้อมมือเราไปได้ด้วย หรือว่าถ้าเราสามารถทำ preset ของ Channel กับ EQ แล้วก็การปรับค่าต่างๆ เนี่ย เอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย เวลาไปถึงที่หน้างานในคอนเสิร์ตต่างๆ เนี่ย ผมว่ามันก็ 70%ละที่มันโอเค ที่เหลือก็คือเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อมละ แล้วก็การจูน system เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็น interface เสียงปุ๊บ <laughs> ก็ต้องจูน system ได้โดยสิ เพราะว่า MR ทำได้ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่า เริ่มจากการเชื่อมต่อ UB MADI ก่อน คือใช้สาย USB ธรรมดานี่เลยครับ เหมือนสาย printer นี่แหละ ขโมยสาย printer ไปใช้ได้อีกแล้ว ก็ USB 2.0 ต่อที่คอมพิวเตอร์แล้วก็เสียบเข้าที่ด้านหลังของตัวคอนโซลนะครับ มันจะมีช่องที่เขียนว่า UB MADI อยู่ คราวนี้พอเมื่อต่อเข้าไปแล้วเนี่ยฮะใน System Preference ของคอมพิวเตอร์เราเนี่ยครับ ที่ Sound เนี่ยก็จะมองเห็นตัว คอนโซลนี้ขึ้นมาว่า UB MADI เป็น USB เชื่อมต่อ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไป set up อะไรในคอนโซลเลย คือ แค่เสียบสายเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เราเจอก็คือ สามารถใช้งานได้ละ คราวนี้ในช่วงแรกเนี่ยผมจะลองใช้ Play Multitrack ผมมีโปรเจกต์ที่เป็น Multitrack ที่โหลดมาจากเว็บไซต์ที่เขาให้โหลดฟรีเนี่ยครับที่เอาไว้สำหรับฝึกซ้อม mix กันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาสอน mix หรือมาบอกเทคนิควิธีการ mix อะไรต่างๆหรอกแต่ว่าจะเป็นวิธีการ set up ตัวนี้เพื่อรองรับสัญญาณที่ส่งออกมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ เราเข้าไปที่ Channel Setup เหมือนเดิม ตอนนี้เราจะรับ Input ที่เข้ามาที่ตัวนี้ครับ ที่ S21 เนี่ยจาก USB ที่ Playback มาจากคอมพิวเตอร์ เราก็เข้าไปที่ Source นะครับ ด้านล่างสุดของเมนูทางซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า UB MADI อยู่นะฮะเราก็จะใช้ USB in ผมมี track ในนี้อยู่ 26 track ผมก็ Ripple ไปเลยแล้วกันปึ๊บ26 Channel ต่อเนื่องกันไปเลยแบบนี้นะครับ คราวนี้ที่ Input เขาก็จะบอกแล้วว่าเขารับจาก USB in เข้ามา คราวนี้ผมเริ่ม set up ตัวนี้ใหม่ เพราะฉะนั้นเส้นทาง Output ก็คือเหมือนเดิม เราต้องลงไปที่ Master เพื่อเซตให้มันออกลำโพง ก็อันนี้ก็ basic ผมทำไปถือเป็นการทวนไปด้วยแล้วกัน ผมต่อลำโพงอยู่ที่ 11 นะครับ แล้วก็ขึ้น Master Fader มา คราวนี้ที่ในตัวซอฟต์แวร์ของเราอะครับ เราก็ต้องไปเซตในโปรแกรม Logic นะครับ ที่ Audio นี่แหละ ให้ Output Device เป็น UB MADI อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะสั่งให้เขาส่งเสียงนี้ออกไป คราวนี้ที่ตัว Output ของแต่ละ Channel ก็คือเราก็เซตให้มันเรียงกันไปเลยก็ได้นะฮะ เรียงตาม Channel ที่เราถนัดที่จะส่งลงมาบน Mixer แล้วก็เราสามารถ playback มันลงมาได้นะครับ อันนี้ผมปิดหน้านี้ไปก่อนคราวนี้ผมลอง play ที่บนคอมพิวเตอร์นะครับ คราวนี้สัญญาณมันเริ่มมีเข้ามาละที่ Channel 17 18 อะไรเนี่ย เริ่มมี intro ของเพลงเข้ามาตอนนี้เขาเริ่มเล่นมาแล้ว คราวนี้อุปกรณ์ในการที่เราจะ mix เสียงง่ายที่สุดเลยครับ ใครอยาก mix ให้เร็ว สิ่งที่เราต้องมีคือนี่ครับ ไม้บรรทัด ใช้ทำอะไรครับ ไม่ได้มาวัดมิกเซอร์นะฮะ คือเอามาไถมิกเซอร์ขึ้นไปเราจะได้แบบรวดเร็ว เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ผมลืมบอกไปครับ DiGiCo เขามีฟังก์ชัน ในกรณีลักษณะแบบเมื่อกี้ เหมือนเวลาเรามีสคริปต์หรืออะไรมาวางฟึบ fader มันอาจจะไถพรวดขึ้นไปทั้งหมดแล้วแบบ โอ้โหลำโพงลั่นไมค์หอนกระจุยกระจาย ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่นิ้วเราแตะครับ เราจะไม่สามารถเลื่อน fader ขึ้นไปได้ ยกตัวอย่างเช่น เอาเล็บอย่างเงี้ยฮะ มันก็ไม่ขึ้นฮะ เท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นฮะ เหมือนกับที่เมื่อกี้ผมเอาอันเนี้ยมาไถ มันก็ไม่ขึ้นฮะ แบบนี้นะครับตอนนี้เราก็มีสัญญาณต่างๆที่เข้ามาละมีเสียง kick มีเสียง snare hi-hat อะไรต่างๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถ Mix เสียงตามอย่างที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ ใช้ EQ ใช้ Compressor ใช้ gate อะไรเอาตามที่ปกติเรา mix กันนี่แหละนะครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟังกันไม่รู้เรื่อง คราวนี้เราลองเข้าไปดูว่าใน Channel Processing ครั้งที่แล้วที่ผมยังไม่ได้บอกมีอะไรบ้าง ปกติการ EQ ก็เหมือนธรรมดาทั่วๆไปนะครับ เรากด on ขึ้นมา มันก็จะมี EQ เป็น Parametric 4 band ให้เรา เราสามารถปรับจากตรงหน้าจอนี้โดยการไถๆเอาแบบนี้แล้วก็หนีบถ่างได้ ถ้าเราไม่ถนัดแบบนั้น ทางด้านขวามือสุดเนี่ยครับเขาจะมี ปรับ frequency gain แล้วก็ค่า Q หรือค่า bandwidth ของเขานะฮะ เราก็อาจจะถนัดคุ้นมือเรามากกว่า ในการที่ต้องการจะปรับให้ค่าต่างๆ มันตรงตามที่เราต้องการ บางทีเราใช้มือเราไถไปเนี่ยบางทีมันจะแบบอื้ออืออือไปแบบ เร็วเกินไป ก็สามารถใช้ปุ่มข้างๆได้ คราวนี้สิ่งที่พิเศษมากกว่ามิกเซอร์ตัวอื่นของ DiGiCo ก็คือ เขามี EQ อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Dynamic EQ สามารถใช้ได้ทั้งหมด 21 ตัว การเป็น Dynamic EQ ก็คือเราสามารถ ลด สัญญาณลงมาใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะสามารถตั้ง threshold ได้ว่าการ cut เนี่ยเราจะเริ่มที่เท่าไหร่ แล้วก็การกด แล้วก็มี attack release มันมีประโยชน์เวลาที่เราเอาไปใช้กับสิ่งที่เราบางทีเรา cut ไปแล้วเนื้อเสียงมันหาย แต่ว่าบางอย่างเราต้องการกดเฉพาะเวลาบางย่านที่มันเกินขึ้นมาอย่างเช่นสมมุติว่ามีการกำหัวไมค์แล้วบางความถี่หรือ pattern การรับเสียงมันเปลี่ยนแล้วมันพุ่งขึ้นไปใช่ไหมฮะ แต่เวลาที่เขาไม่กำเนี่ยมันก็คนละเสียง สมมติว่าเราไป cut ย่านนั้นเลยอย่างเงี้ยเวลาเขากำแล้วก็ปล่อยกำแล้วก็ปล่อย นอกจากจะเอาไม้เรียวไปตีมือนักร้องแล้วเนี่ยก็คือเราก็อาจจะใช้พวกนี้มาช่วยได้ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่มีมาด้วย คราวนี้เราลองไปดูที่
Okay.
Dynamic มันก็คือสามารถปรับคอมเพรสเซอร์ได้ อย่างเช่นสมมติว่าเรามีเสียง kick หรือว่า snare ที่แบบอัดมาหรือว่าเวลาที่เล่นเราต้องการ compress มันอย่างเงี้ยก็คือมันก็คือคอมเพรสเซอร์ธรรมดาทั่วๆไป ปรับค่าต่างๆได้ ก็คือมี threshold มี ratio มี gain มี attack มี release อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถปรับ knee ได้ด้วย คือต้องการ hard knee soft knee อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือสามารถปรับได้ให้ curve มันชันหรือให้มันป้านหน่อย แต่สิ่งที่มีมาเพิ่มในคอมเพรสเซอร์ของ DiGiCo ก็คือ Multi Band Compressor ฮะ คือเราจะสามารถกดเลือกได้เป็นย่านย่านด้วย ก็คือ low mid high สมมุติว่าเราต้องการที่จะ compress เฉพาะย่าน เพราะเวลาที่เราใช้เป็นแบบ compressor ทั่วๆไป คือมันจะกดทั้งหมดใช่ไหมครับ อันเนี้ยบางทีมันมีแค่บางย่านที่มันปลิ้นขึ้นมา แล้วเราอยากจะทุบเป็นบางย่าน เราก็สามารถเลือกทำงานเป็นจุดๆได้นะครับ ก็คือปรับแยกเลย ปรับ ratio ปรับ gain ปรับ threshold แยกอิสระออกจากกัน อย่างนี้นะฮะ ก็คือสมมุติว่าอ่ะย่านกลางๆจะกดเยอะ ย่านบนๆจะกดน้อยอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็สามารถปรับได้ว่าย่าน low เราจะกินขึ้นมาถึงที่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ย่านกลางอยู่ที่เท่าไหร่ ย่านสูงอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถเลือกฟังในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้ ว่าสิ่งที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะเสียงมันเป็นยังไงที่โดน processor มันทำงานด้วยอยู่ ค่อนข้างมีประโยชน์มาก ๆ เลย ถัดไปเป็นอีก dynamic หนึ่งก็คือ gate นะครับ ก็คือเหมือน noise gate นี่แหละ เราก็ใช้การ gate ในการที่จะกรองสัญญาณที่เราไม่ต้องการออกไปใช่ไหมแล้วก็ปล่อยให้สัญญาณที่มันเกินเส้น threshold เราขึ้นไปเนี่ยออก ปรับค่า attack release อะไรต่างๆ ก็คือมีเหมือน gate ทั่วๆไปนะครับ attack hold release คราวนี้สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาสำหรับ DiGiCo ก็คือ สามารถเลือกโหมดเป็น compressor พ่วงกับ sidechain หรือว่าเป็น ducker ได้ ducker เนี่ยก็คือในกรณีที่แบบถ้าแบบง่ายที่สุดเลยก็คือ DJ ของเราเนี่ยแหละครับ คือเวลาที่เรามีการสมมติมีสัญญาณพูด ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ พูดแล้วก็มีดนตรีใช่ไหมฮะ เวลาที่พูดแล้วต้องการที่จะลดเสียงดนตรีลงอย่างเงี้ย เราก็ใช้ ducker เข้ามาในการช่วยให้เราไม่ต้องมาคอย write fader ตลอด แล้วตัวเนี้ยมันสามารถตั้งได้ละเอียดมากว่าเราต้องการให้มันลดลงไปมากน้อยเท่าไหร่ ต้องการให้ key source เป็นตัวไหนอะไรเงี้ยครับ ถ้ามีโอกาสไว้ผมจะกลับมาทำให้ดูแล้วกัน แต่ว่ามันน่าจะเสียเวลาเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าอยากรู้ก็แปะไว้ใต้คลิป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมกลับมาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง สามารถไปขโมยของเข้ามาได้อีก ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะฉะนั้นการทำ virtual sound check ของเราเราก็มี tools ทั้งหมดของเราที่มีใช้งานได้นะครับ สมมุติว่าเรามีวงที่ใช้ ear stereo ทั้งหมดเลย เราก็สามารถเข้าไปที่ aux แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น stereo หมดเลยก็ได้ฮะเนี่ย aux 1 เป็น stereo aux 2 เป็น stereo aux 3 เป็น stereo aux 4 เป็น stereo หรือว่าถ้าจะเฮ้ยเหลือห้อยหนึ่งไว้เป็น mono สักอันหนึ่งเอาไว้ส่งมาที่ front ที่เหลือก็เป็น stereo หมดก็แล้วแต่ หรือ aux ไม่พอเราก็สามารถเพิ่มได้ครับ ก็คือเข้าไปเลือก โหมดว่าจะ เปลี่ยนเป็นกรุ๊ปหรือเปลี่ยนเป็น aux ก็ได้นะฮะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนอันที่ 1 เป็นกรุ๊ปละ เปลี่ยนกลับมาเป็น aux เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในกรณีที่เรามี aux ไม่พอ เราก็ ลงไปหากรุ๊ปนะครับ อย่างนี้หน้าจอจะไม่เห็นดูในกล้องแล้วกันนะฮะ เราก็เข้าไปที่กรุ๊ป แล้วเราก็ จัดการ เปลี่ยนมันเป็น aux ซะ ตอนนี้มันก็กลายเป็น aux แล้ว นะฮะ ถ้าอยากให้เห็นก็ใช้สิ่งที่ผมสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเราเข้าไป edit แล้วก็ ลาก อันนี้เอาไปใส่หน้านี้ โอเค เราได้ aux เพิ่มมาอีกอันหนึ่งละจากกรุ๊ป ที่ผมเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ สาธิตให้ดูอีกทีนึงก็ได้ว้าว นี้ ผมแปะเอาขึ้นมาจะได้เห็นอยู่บนหน้าจอทางนั้นชัดๆนะครับ อีกทีหนึ่งเข้าไปที่กรุ๊ป เปลี่ยนโหมด กด1ที แว็บกลายเป็น aux ใส่ชื่อได้ อยากให้เป็น aux ที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะฮะ เป็นสเตอริโอก็ได้อีก นั่นก็คือตอนที่ console default ขึ้นมาก็คือเรามี 8 aux 8 group เราจะมีทั้งหมด 16 aux ไม่มีกรุ๊ปเลยก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้กรุ๊ปเราก็ไปยุบกรุ๊ปเอามาใช้เป็น aux แทน แล้วแต่เราเลยฮะ ความสะดวกในการใช้งานของเรา ถ้าเป็น interface เสียงเอาอีกแล้วสิ ก็เล่นเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเล็กตัวนู้นทำได้ พี่ใหญ่คนนี้ก็ต้องทำได้เหมือนกัน ใช้กับ Smaart เซตยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะฮะ เข้าโปรแกรม Smaart ก่อน เพราะว่าเราเห็นไปละว่ามัน มองเป็น Core Audio เพราะฉะนั้น Smaart ก็ไม่มีปัญหา ใช่ไหมครับ เราก็ลุยเลยปึ๊บเสร็จเปิดมาปั๊บไม่เจอ ไม่ต้องตื่นเต้นฮะ มันเป็น Core Audio ยังไงมันต้องเจอครับ เข้าไปที่ IO config นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาติ๊กตรงนี้เปิดขึ้นมานะฮะ อย่าลืม output ด้วยนะครับ มันมีทั้ง input และ output เลื่อนลงมาปึ๊บเจอ แฟบ โอเค พามพามทางนี้โผล่มาเพียบเลยฮะ อันนี้เราก็เข้าไปเซตที่ signal generator นะครับ ให้เป็น UB MADI ง่ายๆของผมก็คือใช้สูตรเดียวกับตอนที่ผมสอนไปในมิกเซอร์ตัวก่อนหน้านี้เลยก็คือ 3 กับ 4 เราจะไม่งงไม่สับสน เราจะสามารถใช้ Channel ติดต่อกันไปได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเซตที่ แท็บนี้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะ measure เป็น Spectrum หรือว่าเป็น Real Time เราก็ใช้ Spectrum อันนี้ ส่วนใช้ transfer function ที่จะใช้เป็นแบบ real time transfer หรือว่าเป็น impulse response ก็อย่าลืมเซตอันนี้ให้มันเป็น in out ที่มันตรงกันนะครับ device เป็น UB-MADI แล้วก็ measure reference ก็คือให้มันเป็น in out ที่ตรงกันใช้งานได้ โอเค คราวนี้เมื่อทางนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ผมปล่อย pink noise รอไว้ แล้วเรามาเซตกันที่คอนโซลต่อ ผมใช้ Channel 11 ถึง 14 แล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ดูง่ายๆ Channel 11 ผมต่อไมโครโฟน iSemCON ไว้ ผมก็มาเลือก 11 เอาให้มันตรงกันนี่แหละฮะ มันจะได้ง่ายๆ จริงๆ แล้วมันสามารถ patch อิสระได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คนบอกว่ายากหรือชอบงงและสับสนคือ patch ข้ามไปข้ามมา คือเหมือนไม่มีระเบียบวินัยในการทำงาน มันก็จะเป็นเหมือนทุกอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำให้มันเป็นระบบมันก็จะยาก แต่ถ้าสมมติว่าเราทำทุกอย่างให้มันตรงและเป็นระบบถูกต้อง มันก็ไม่ยาก เพราะว่าพอเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชี่ยวเราเซียนเราทำ patch ข้ามไปข้ามมากลายเป็นวางยาตัวเองสะดุดขาล้มหัวแตกโป้ง คราวนี้พอเซตตัวนี้เสร็จ เขาก็ต้องการ Phantom Power แล้วก็ปล่อย Phantom Power เข้าไปโดยการกดปุ่มด้านนี้นะครับ แล้วก็เร่ง gain ขึ้นมาฟืบประมาณหนึ่ง อ่ะฮะ ลองออกมาดูซิว่าสัญญาณเข้าไหม ชึบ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 อ่ะเด้งอยู่ฮะ สัญญาณเข้าที่ไมค์ละ คราวนี้สิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือสัญญาณ noise จากโปรแกรมใช่ไหมครับ main กับ reference ก็เข้าไปที่รับสัญญาณ คราวนี้ source เราก็รับจากพี่ UB MADI นี่แหละครับ เราปล่อยมาที่ 3 กับ 4 แบบนี้ นะฮะ พอเราปะเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้สัญญาณเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ก็รอไว้ก่อน คราวนี้มี loop สัญญาณ ผมใช้วิธี loop แบบ simple ก็ได้ก็คือเหมือนกับที่ทำกับมิกเซอร์ตัวอื่น คือใช้ aux สัก aux หนึ่งส่งออกไป แล้วก็วนกลับไปเข้าที่ input ผมก็เอาสัญญาณที่ loop กลับมาเข้าที่ input 12เนี่ยแหละ ก็ตัวนี้คือ reference นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะส่งตัวเนี้ยผ่าน aux 1ละกันง่ายๆ แล้วก็ไปออกที่ output 1 เพื่อที่จะย้อนกลับมาที่ตัวให้เป็นสัญญาณ reference นะครับ คราวนี้พอเราส่งอันนี้ไปที่ aux 1 แล้วเราก็ลงไปเซตที่ aux 1 ของเรา ว่า ให้ออกไปที่ output 1 นะฮะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราขึ้น fader มา อันนี้สัญญาณมาที่ aux 1 ละ แล้วก็ output ไปที่ out 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรากลับไปเช็คว่าสัญญาณย้อนกลับมาเข้าไหม ก็คือตัวนี้เราเอาเข้า input 12 เราก็มาปะ input 12 เข้าไป ก็ได้สัญญาณ noise ที่ reference มาแล้ว คราวนี้พอเราจะส่งเข้าไปที่โปรแกรม เราก็ต้องส่งเข้าไปที่ Record Send คราวนี้เราจะไปรับที่โปรแกรมเป็น USB 2 ใช่ไหมฮะ เราก็ไปเซตที่โปรแกรมให้รับที่ 2 เหมือนกัน มันก็จะตรงกัน คราวนี้สัญญาณที่เราจะใช้เพื่อที่จะปล่อยออกลำโพงก็คือที่ Channel Input 13 ก็คือ USB ที่เป็นตัว main ที่เข้าไป สิ่งหนึ่งที่เราอย่าลืมก็คือเราอย่าลืมไปเซตที่ main ให้ออก LR ด้วยนะจ๊ะ Output ถ้าไม่งั้นเสียงก็จะไม่ออกนะครับเรากลับมาเราปล่อยสัญญาณที่อันนี้เพื่อออกลำโพงนะครับ ก็จะมีเสียง noise ออกมาที่ลำโพง นะ คราวนี้เราลองกลับมาดูในซอฟต์แวร์เราว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างไหม ตรงนี้ in 1 นี่ก็คือที่ไมโครโฟนรับอยู่นะครับ in 2 สีม่วงๆนี้ก็คือ noise ที่เรา loop เข้าหาตัวเอง ผ่านจากการ setup ที่ USB out 2 เนี่ยไปนะฮะ เท่านี้ก็ได้แล้ว พอนี้เราเร่ง noise ขึ้นมา เราก็จะได้สัญญาณ reference เทียบกัน แบบนี้ ถ้าให้หนวกหูน้อยลงหน่อย ผมลองวัดลำโพงตู้นี้คร่าวๆ ในระยะแบบนี้กับห้องนี้ โดยใช้ Impulse ละกัน มันจะได้แบบแค่มาวึดเดียว จะได้ไม่หนวกหูมาก ก็จะเห็น response ของกราฟเป็นประมาณอย่างนี้ครับ ที่วัดจากหน้าตู้ เราก็สามารถจูน system ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย มิกเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวไปทัวร์กับวง ไม่ต้องพก interface เสียงแยกเข้าไป ก็เอาคอมพิวเตอร์กับไมโครโฟนไปนี่แหละ แล้วก็ทำการ setup ใน channel ที่เราไม่ได้ใช้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันยังเหลืออีกเยอะเลย เพราะว่าวงที่ทัวร์กันคงใช้ไม่ได้แบบเต็ม 48 แน่นอน ผมเดาว่าอย่างนั้น ถ้าเต็มก็น่าจะเป็นการทัวร์วงออเคสตราบิ๊กแบนด์หรืออะไรอย่างนี้แล้วล่ะ มันก็น่าจะเยอะอยู่ อันเนี้ย น่าจะใช้งานได้ดีมาก ก็คือเรา ใช้1 in เอ้ย2 input ที่ตัวแล้วก็ใช้ out out 1นะครับ ก็บริหารจัดการในการใช้ สร้าง snapshot แยกไว้ก็ได้ สมมติว่าเป็นโปรแกรมของวงในช่วงที่เราจูน system เราก็ดึงตัวนี้เอามาใช้ แล้วพอถึงเป็น sound check ของวงก็เรียก snapshot ของวงขึ้นมาใช้ พอมันเป็น Core Audio เป็น interface เสียงแบบนี้ ในการที่จะไลฟ์ในยุคนี้ที่ฮิตการไลฟ์กัน อย่างเนี้ยกำลังจะเริ่มละ กำลังจะอยากจะโปรโมท band อยากจะไลฟ์เพื่อหาแฟนๆที่คิดถึงเราไม่ได้เจอกันนานๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือจบเลยนะฮะไลฟ์ทั้ง band เนี่ยคุณใช้ตัวเนี้ยแล้วก็ เอาเสียงเนี่ยเข้าไปที่โปรแกรมอย่าง OBS ที่คุณจะใช้ไลฟ์สดไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าต่อเอาเพื่อที่จะไปพ่วงกันก็ได้ไม่มีปัญหา อันนี้แล้วแต่เลย ถ้าสมมุติว่าทำเองคนเดียวเลย engineer เป็น engineer เสียงด้วยทำสวิตช์ด้วย broadcast ด้วย stream ด้วยก็เอาเลย จะใช้ delay เสียงจากในมิกเซอร์ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะไป delay ที่โปรแกรม OBS ก็ได้ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าอย่ามองที่ราคาถูกหรือแพง หลายๆอย่างเรายอมที่จะจ่ายเงิน สูงเพื่อที่จะซื้อแต่เรารู้สึกว่ามันคุ้มเราก็ไม่รู้สึกว่าแพงเราซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่ง เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ดีกว่ามอเตอร์ไซค์คันเล็กๆที่แบบ ขี่ไปเจอรถบรรทุกขับผ่านก็ปลิวแล้วหรือหมาเห่าก็ล้มแล้วอะไรเงี้ยฮะ เราก็อยากได้มอเตอร์ไซค์คันที่ตันๆตึบๆเรารู้สึกว่า 7-8 หมื่น 9 หมื่น ไม่แพงสำหรับเราเพราะว่า มันใช้งานได้คุ้มค่า ผมมองที่คำว่าคุ้มค่ามากกว่าแพงหรือถูกก็ลองพิจารณากันดูถ้ามีโอกาสผมจะลองเอามิกเซอร์ตัวอื่นๆมาลอง test ฟังก์ชัน feature ต่างๆนี่แหละครับเป็นกึ่งๆเหมือนการใช้งานแล้วก็ walk through ไปด้วยกัน ว่าใน แต่ละตัวทำอะไรได้มากหรือน้อยกว่ากันยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ที่ความถนัดกับโอกาสที่เราจะใช้ เราลงทุนก็ต้องคุ้มทุนกับสิ่งที่เรา เลือกมาใช้ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับ สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายังจะไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันอีกทำขนาดนี้แล้วอย่างเงี้ยไม่ใจร้ายไปหน่อยละ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแถวๆตรงเนี้ยให้ด้วยนะครับกิ้ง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 เนี่ยเพราะว่ายังมีคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะครับผมทำต่อไปเรื่อยๆแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกหลายยี่ห้อหลายรุ่นแล้วก็หลายรูปแบบในการทำออกมาก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ